โอเค สวัสดีครับ ก็เป็น EP ที่ 54 นะครับ ก็ EP นี้จะเป็นการอธิบาย การเก็บเวลในดันลับครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ดันลับคืออะไร นี่ฮะ ดันลับ กดไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็กดที่แนะนำนี่ครับ ดินแดนลับ กดเข้าไปก็ มันก็จะมีข้อมูลที่แผนที่ที่เราจะต้องเข้าไปดูว่าตัวละครของเราเนี่ย จะ match กับ ดันไหนนะฮะ หรือว่า map ไหนนะฮะ มันก็จะมีทั้ง 30 ถึง 75 ก็คือเลเวลระยะนี้เนี่ย ก็ สามารถบอทได้ฮะ ก็คืออันดับแรกเราต้องเริ่มต้นก่อนว่าตัวละครของเราเนี่ย การที่จะบอทแบบออฟไลน์เนี่ย อันนี้ผมพูดถึงออฟไลน์นะฮะ ก็ระยะห่างของ monster เนี่ย ก็ต้องไม่เกิน 5 เวล สมมุติถ้าเกิดว่าเราสมมุติเราเลเวล 40ผมก็จะแนะนำว่าให้บอทในดินแดนฮั่น เพราะว่าในดินแดนฮั่นก็จะให้ EXP สูงกว่าเราไปบอทออฟไลน์ข้างนอกไง ก็เกือบๆ 20 ถึง 30% ถามว่าดีไหม ก็ดีฮะ เพราะว่า มันช่วยให้เราได้ EXP เยอะขึ้น อย่างเช่นเราบอท monster ปกติเนี่ยใน map นอกใช่ไหมฮะ เราบอทได้ ชั่วโมงละ1 ล้าน สมมุติเราไปบอทในนี้เนี่ย เรากดล็อก กับ monster ใน map ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ใช้ทอง ในการบอทเนี่ย เราก็จะได้EXP อยู่ที่ 1,300,000 อย่างเงี้ยฮะแล้วถามว่าเมื่อ มาบอทในนี้มันฟรีหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า มันไม่ฟรีนะฮะ ก็ ระยะเวลาของมันก็จะมี 24 ชั่วโมง เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะตก 6 ชั่วโมงละ 4 ทองนะครับ ก็ เดือนสมมติเราจะบอทวันหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องใช้ทองอยู่ประมาณ16 ทอง อย่างเงี้ยฮะแล้วมันจะคนละส่วนกับไอ้ที่บอทตัวละครนะฮะ ถ้าจะบอทแบบนี้ฮะอันนี้เราสมมุติเนี่ยฮะ มันจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ อันนี้เราเสียทองมาแล้ว เราก็ต้องมาดูตรงนี้มันจะคนละตัวกับเนี่ย ถ้าเราบอทเมกาเนี่ยของผมเนี่ยฮะเราบอทเมกาแล้วก็ผมก็เลือกล็อกที่ดัน 145 ถึง 160 ผมก็จะได้ EXP อยู่ที่ 1,340,000 อย่างเงี้ยฮะ ก็คือว่าถ้าเราล็อกใน map ดินแดนลับ แล้วเรามาบอทข้างนอก ที่เป็นเมกา เราก็จะได้ EXP เยอะ แต่ถามว่าแล้วสมมุติ ถ้าเราจะบอท ในดันลับใช่ไหมเราไม่ออฟไลน์ แล้วเราจะปล่อยแบบออนไลน์ได้ไหม ก็ได้ แต่ทุกตัวก็ต้องเสียค่าทองเป็นชั่วโมงรายชั่วโมงในดันลับ อีกเหมือนกันเงี้ยฮะ แต่ถ้าบอทออฟไลน์ก็จะเสีย2ต่อ ก็คือเสียทองนอกในแดนในการบอทเมกาแล้วก็เสียทองในดินแดนลับ เพราะนั้นมันอาจจะเหมาะกับผู้เล่นที่ทองเยอะ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับผู้เล่นที่ ก็ไม่ได้รีบอะฮะก็เฉยๆก็บอทธรรมดาก็ได้ใช้ซูเปอร์ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบนี้เนี่ย มันเหมาะกับคนที่ต้องการเร่งเวลแล้วก็เหมาะกับการที่เราต้องการที่จะ สมมติเราต้องการที่จะอัพตัวละครของตัวเราเนี่ย ให้ไวกว่านี้นิดนึงอย่างเช่นเราตอนนี้เรา35แล้วกดไม่ทันเพื่อนเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้เงินก็คือใช้ทองเนี่ยในการเร่ง ซึ่งอัตราการเร่งมันก็จะไวกว่าปกติ1วันอยู่ราวๆ 20-30% อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นใครที่เวลน้อย เราไม่มีปัญหาเรื่องทอง ก็แนะนำว่าบอทในดินแดนลับ ผมว่า work มากครับ ก็ช่วยให้เราเนี่ยขยับเวลแล้วก็เวลาเราได้ตัวละครที่มันมีจิตแต่เวลน้อยแล้วทำไงให้มันเวลสูงๆเพื่อจะไปทันคนข้างบนได้ไหมก็ได้ฮะตรงนี้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนข้างบนเขาอาจจะกด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการเร่งเวลของตัวเองถ้าจะเร่งเวลเพื่อแข่งขันเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าคนข้างบนนี่ผมก็คิดว่าเขาก็คงบอทออนไลน์แล้วล่ะเพราะนั้น จงประมาณการว่าอย่าคาดหวังว่าเอ้ยมันจะไปบอทตรงนี้แล้วเราจะไปไล่เวลถึงข้างบนผมว่ามันก็จะเหมาะกับ เราต้องการที่จะเร่งเวลเพื่อไปเอา skill อย่างเช่นเราต้องการ skill 130ต้องการ145อะไรเงี้ยฮะมันน่าจะคิดแบบนี้มันน่าจะสบายใจกว่าเงี้ยโอเคก็ดันรับครับใครที่ ไม่มีปัญหาเรื่องทองเหมาะมากครับขอบคุณครับ